สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พบกันวันที่ 11 มีนาคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันเสาร์แรม 5 ค่ำเดือน 4 ปีขานนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ คู่รักดาราระหว่างหนุ่มหล่อมาดแบดบอยนะครับกับนางเอกสาวลูกครึ่ง ไทยเยอรมันนะครับซึ่งปลูกต้นรักร่วมกันมาตั้งแต่ ต้นปีพ.ศ. 2564 แต่ว่าเวลานี้นะครับมีกระแสข่าวรักร้าวเสียแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ที่มีปัญหาจะว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปล่อยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันนะครับวันนี้เป็น จัดให้ตามคำแนะนำของ FC เช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณพิชญ์ กาไชยกับคุณมารีเบิร์นเนอร์นะครับก่อนอื่นเรา ขอเท้าความนะครับเรื่องราวความเป็นมาของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เส้นทางความรักของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มต้นเมื่อ 2564 นะครับทั้งสองคนมีโอกาสพบกันนะครับในการชักนำของเพื่อนในกลุ่มนะครับมาร่วมรับประทานอาหารโดยฝีมือเชฟก็คือคุณพิชญ์ กาไชยนั่นเองนะครับ แล้วก็ คบหาดูกันแบบไม่เปิดเผยราว1ปีนะครับจึงมีการเปิดตัวจากฝ่ายชายนะครับคุณพิชญ์ กาไชยกล่าวว่าที่ได้คุยกันนะครับเพราะนิสัยใจคอคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ออกแนวฝรั่งฝรั่งนะครับเพราะว่าคุณพิชญ์เองนั้นเคยอยู่ต่างประเทศมาหลายปีนะครับคุณมารีเบิร์นเนอร์ก็เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันซึ่งเกิดในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้คาดหวังจากความรักครั้งนี้มากนักนะครับ เพราะว่าขอทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับเท่านี้ก็ happy แล้วนะครับคุณพิชญ์กล่าวว่าอย่างนั้น วันนี้ มีนาคมนะครับ2566นะครับ เริ่มมีกระแสข่าวรักร้าวจากเพจดังกล่าวว่า นางเอกหน้าเหวี่ยงเลิกแฟนนะครับทั้งคู่ถูกจับโยงว่าเป็นคู่รักเลิกแฟนนะครับตามกระแสข่าวดังกล่าวจะเป็นกระแสข่าวจริงหรือกระแสข่าวปล่อยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะมาพบรักกันเนี่ย ทั้งคู่เคยมีคนรักมานะครับในส่วนของคุณพิชญ์ กาไชย มีข่าวกับคุณโฟสกลรัตน์นะครับคุณพลอยหอวังนะครับคุณแยมมัชชิตานะครับมัชชิลานะฮะคุณมารีเบิร์นเนอร์นั้นก็คบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มนะครับโชแปงนะฮะ คนนี้ก็ร่วม6ปีเลยทีเดียวเชียวนะครับคนที่2กับคุณกันนภัทรอินใจเอื้อนะครับ คนนี้ก็ถึงขั้นเกือบขั้นนะครับตกร่องป่องชิ้นเลยนะฮะแล้วก็มีข่าวรักๆเลิกเลิกนะครับแล้วก็ เพื่อเดินทางต่อนะครับ แล้วก็หลายครั้งหลายคราจนในที่สุดก็ฝืนความจริงหรือความรู้สึกที่แท้จริงไม่ได้นะครับก็จบลงเมื่อปลายปี 63คนล่าสุดก็คือคุณพิชญ์ กาไชยนี่แหละครับ กับชายหนุ่มท่านนี้นะครับคบหาดูใจ หลังจากที่เลิกลากับคุณกันนภัทรได้ไม่นานนักนะครับคู่นี้นะครับผมเคยวิเคราะห์นะครับคุณ มารี เบิร์นเนอร์กับคุณพิชญ์ กาไชยผมเคยวิเคราะห์ไว้2ครั้งนะครับเมื่อวันที่16มกราคม2564และ6มีนาคม2565นะครับ ท่านผู้ชมลองเข้าไปชมนะครับพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็มารี เบิร์นเนอร์พิชญ์ กาไชยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับ คุณมารี เบิร์นเนอร์เกิดเมื่อวันที่2พฤษภาคม2535นะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้น1ค่ำเดือน6ปีวอกนะครับอายุปัจจุบันคือ30ปี10เดือนกับ9วันนะครับย่าง31พื้นดวงชะตาอยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมในคลิปที่ผ่านมานะครับพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงมารี เบิร์นเนอร์นะครับวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของคู่ครองความรักกันเลยแล้วกันนะครับความรักดาวศุกร์มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีคือดาวศุกร์เป็นศรีในทางทักษะนะครับรักมีจางหายไปไหนข้อเสียคือดาวศุกร์ไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนดาวศุกร์ไปกระทบพยะรักนี้ไม่สมบูรณ์มีความอึมครึมนะครับดาวศุกร์ไปกระทบนาววังมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในนั้นมั่งคนครอบครัวนะครับพันธุจุดนี้เสียหายนะครับเพราะพันธุไปกระทบมรณะ คู่ครอง จุดมั่นคงคู่ลาภะจุดนี้มีทั้งดีและเสียนะครับ ข้อดีคือลาภะนั้นเป็นดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์ข้อเสียคือลาภะนั้นไปกระทบมหาอุบาทนะครับมีเสถียรภาพสั่นคลอน คู่ครองความรักนะครับคู่ครองปัตตนินั้นมีทั้งดีและเสียเช่นเดียวกันนะครับข้อดีคือปัตตนิไปกระทบโภคา ถ้าได้คู่จะเป็นคู่มีทรัพย์ข้อเสียคือปัตตนิไปกระทบลาภะอาจมีคู่มากกว่า1คนนะครับปัตตนิไปกระทบมหาอุบาทนะครับคู่ครองมักมีปัญหานะครับ พื้นดวงชะตานะครับคุณพิชญ์ กาไชย12 สิงหา12 มิถุนายนขออภัย12 มิถุนายน 2530 ตรงกับวันศุกร์แรม2ค่ำเดือน 7 ปีเถาะอายุปัจจุบันคือ35 ปี 8 เดือนกับ 30 วันย่าง 36 นะครับพื้นดวงชะตาก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมในคลิปที่ผ่านมานะครับพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงพิชญ์ กาไชยนะครับ มาโฟกัสกันในเรื่องของคู่ครองความรักกันเลยแล้วกันนะครับความรักดาวศุกร์ค่อนข้างดีนะครับรักมีจางหายด้วยดาวศุกร์นั้นไปกระทบสิทธิโชคความมั่นคงครอบครัวพันธุนั้นจุดนี้ดีมากนะครับเพราะพันธุเป็นสีในทางทักษะมั่นคงคู่จุดได้เป็นลาภะนะครับจุดนี้เสียหายหนักด้วยลาภะนั้นมีราหูเกาะแล้วลาภะไปกระทบหินะลาภะยังไปกระทบมหาอุบาทอีกตัวหนึ่งด้วยโอ้โหถือว่ามีปัญหาเลยครับมีมือที่3มาเกี่ยวได้ง่ายนะครับคู่ครองปัตตนิจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับหากได้คู่โฉลกนะครับโดยเฉพาะถ้าคู่ของคุณพิษนั้นเป็นคนต่างชาตินะครับเพราะปัตตนิไปกระทบพระเกศและปัตตนิยังไปเป็นบริวารในทางทักษะด้วย มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับอีกทีนะครับระหว่างคุณมารี เบิร์นเนอร์กับคุณพิชญ์ กาไชยนะครับ คุณมารีเกิดวันเสาร์คุณพิชเกิดวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ศัตรูนะครับตัดทองดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับเดือนเกิดคุณมารีมีดาวศุกร์กุมคุณพิชมีดาวเสาร์กุมก็เป็นคู่ศัตรูเช่นเดียวกันนะครับความรักนั้นคุณพิชดีกว่าคุณมารีมากนะครับมั่นคงครอบครัวคุณพิชดีมาก คุณมารีนั้น มีความเสียหายพอสมควรนะครับความมั่นคงคู่นะครับจุดนี้ค่อนข้างเสียหายทั้งสองคนนะครับคู่ครองคุณมารีจะได้คู่มีทรัพย์แต่อาจจะไม่ได้คู่เดียวนะครับคุณพิชนั้น คู่โฉลกจะต้องเป็นคู่คนต่างชาติ มาดูช่วงอายุจรนะครับในดวงชะตาของคุณมารีเบนเนอร์ช่วงอายุ31ย่าง30 30ย่าง31ปีเนี่ย คือเราสักพฤษภา65ถึงพฤษภา66นะครับปัตตานีเป็นกาลกินีในปีจร มีปัญหาเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามโดยตรงนะครับต้องประคับประคองให้ดีนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเข้าเขตอันตรายนะครับเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามโดยตรงนะครับคุยกันไม่เรื่องโอกาสก็ทางใครทางมันสูงมากและในช่วงอายุ31ย่าง32เนี่ยประมาณพฤษภา66ถึงพฤษภา67นะครับ หากมีปัญหากับคนรักเก่าก็ต้องปล่อยผ่านนะครับรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นไม่เป็นไรสวยเลือกได้นะครับด้วยปุตตะเป็นสีในทางทักษะและปัตตนิเป็นมนตรีในทางทักษะในดวงชะตาของคุณพิชญ์ กาไชยอายุ35ย่าง36คือประมาณมิถุนา65ถึงมิถุนา66มีความผันผวนเรื่องความรักคู่ครองนะครับเพราะภรยังไปกระทบมัชฌิมาภรยังไปกระทบอริจุดแตกหักจะไปอยู่ในช่วงอายุ36ย่าง37คือประมาณสักมิถุนา66ถึงมิถุนา67ช่วงนี้เข้าเขตอันตรายเช่นเดียวกันนะครับจะมีความรัก คู่ครองแบบมีปัญหาด้วยภรยังนั้นเป็นกาลกินีและบริวารไปกระทบราหูและราหูไปกระทบมหาอุบาทด้วย พอจะขมวดปมเรื่องราวความรักของทั้งสองคนดังนี้นะครับคู่นี้นะครับ วันเกิดเป็นคู่ศัตรูเดือนเกิดก็เป็นคู่ศัตรูโอกาสเป็นคู่จริงในดวงชะตา ยากมากจนถึงไม่มีนะครับเรื่องความรักคุณมาลีมีความเสียหายนะครับโดยพื้นดวงชะตาเนี่ยมากกว่าคุณพิชญ์ กาไชยพอสมควรนะครับมั่นคงครอบครัวมั่นคงคู่นะครับก็ดูพอฟัดพอเหวี่ยงทั้งสองคนนะครับคู่ครองคุณมารีนั้นในดวงชะตาจะได้คู่มีทรัพย์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่เดียวคุณพิชนั้นได้คู่โฉลกจะต้องเป็นคนต่างชาติจึงจะดีนะครับในดวงชะตาคุณมารีจะมีปัญหาเรื่องความรักคู่ครองช่วงอายุ30ปีย่าง31คือราวสักพฤษภา65ถึงพฤษภา66จะต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ในดวงชะตาของคุณพิชญ์ กาไชย35ย่าง36มีความผันผวนเรื่องความรักสูงมากนะครับที่สำคัญ จะแตกหักจะไปอยู่ในช่วงมิถุนา66ถึงมิถุนา67นะครับเมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมนะครับต้องขอบอก FC ของทั้งสองท่านและท่านผู้ชมว่าคู่นี้ในดวงชะตานะครับคุณมารีเบิร์นเนอร์จะต้องให้ผ่านพฤษภา66นี้ไปให้ได้ในดวงชะตาของคุณพิชญ์ กาไชยก็ต้องให้ผ่านช่วงมิถุนา66นี้ไปให้ได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีบวกลบได้ไม่เกิน3เดือนนะครับจากวันเวลาที่แจ้งไป ท้ายนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่านะครับ ด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับคู่นี้เป็นมากสุดก็เพียงคู่จิ้นนะครับหรือคู่รักโอกาสที่จะเป็นคู่จริงนั้นต้องขอบอกว่าไม่มีนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการเรียนการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับ กดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 0811599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็มาสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่า200คลิปหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า200คู่เช่นเดียวกันนะครับเลือกชมตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ